พาชิมก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวคุณเปิ้ล ร้านต้นตำรับเจ้าแรกของเมืองพิษณุโลก ที่เปิดขายมานานกว่า สิบเจ็ด ปี ด้วยรสชาติความอร่อยเข้มข้นไม่เหมือนใคร จนกลายเป็นหนึ่งในร้านเด็ดที่นักท่องเที่ยวต้องแวะทุกครั้งที่มาพิษณุโลก ร้านก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวคุณเปิ้ล ตั้งอยู่ริมถนนสายนครสวรรค์พิษณุโลก ฝั่งเข้าเข้าพิษณุโลก ก่อนถึงปั๊มปตทสาขาสี่แยกเอ็กซเรย์ ตำบลท่าทอง อำเภอเมืองพิษณุโลก ร้านนี้เปิดขายมากว่า สิบเจ็ด ปี โดยมีนางสาวจารุวณี ปานปราณีเจริญ หรือที่ลูกค้ารู้จักกันดีในชื่อคุณเปิ้ลเป็นเจ้าของร้าน คุณเปิ้ลเล่าว่า เปิดร้านครั้งแรกตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถือเป็นร้านแรกของจังหวัดที่ขายก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว จุดเด่นอยู่ที่การคัดเลือกเนื้อวัวเกรดพรีเมียม ต้มจนเปื่อยนุ่ม เสิร์ฟพร้อมลูกชิ้นเนื้อทำเอง น้ำซุปเข้มข้นกลมกล่อม เผ็ด เปรี้ยว หวานเล็กน้อย และมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดจากน้ำมะขามเปียกและพริกขี้หนู ที่ลูกค้าบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ต้องปรุงเพิ่ม เมนูภายในร้านมีให้เลือกทั้งก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัว เนื้อลาย เนื้อเปื่อย เอ็นแก้ว ตับเหล็ก สะใบนาง รวมถึงเมนูหมูหมัก ตับหมู ไส้อ่อน ลูกชิ้นหมู เส้นเล็ก เส้นใหญ่ บะหมี่ เส้นหมี่ วุ้นเส้น และเกาเหลาหม้อไฟสุดฮิต ราคาก๋วยเตี๋ยวเนื้อเริ่มต้นที่ หกสิบ บาท ส่วนก๋วยเตี๋ยวหมูเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที มีห้องแอร์เย็นสบายและที่จอดรถสะดวก สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า สาม สี่ สี่ ห้า สี่ สาม พี่เปิ้ล ไม่ว่าจะเป็นคนพิษณุโลกหรือผ่านทาง ต้องแวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวลิ้นวัวคุณเปิ้ล ร้านเล็กๆที่เก็บความอร่อยมานานกว่า สิบเจ็ด ปี